โบราณว่าเข้าวัดได้บาปถ้าทำ5อย่างนี้พาตกต่ำหากินไม่ขึ้น สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ Like สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วัดคือสถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในกิจกรรมทางศาสนาเป็นสถานที่พิเศษที่มีความร่มเย็นสงบสุขและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับชาวพุทธทั้งหลายอย่างเรา แต่การเข้าวัดทำบุญเป็นเรื่องของศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลที่มีต่อศาสนา ดังนั้นผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธามาร่วมกิจกรรมกับทางวัดด้วยกิริยาที่เหมาะสมก็จะได้พบความสุขและความสบายใจกลับออกไปแน่นอน แต่ยังมีอีกความเชื่อหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ โบราณว่าไม่เป็นมงคล พาตกต่ำ ลองมาติดตามรับฟังกันครับ 5 ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่คุณอาจไม่เคยทราบมาก่อน 1. ต้องระบุชื่อทุกครั้งเวลาที่เรียกใครกลับบ้าน การระบุชื่อทุกครั้งเวลาที่เรียกใครกลับบ้านถือเป็นความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ควรปฏิบัติและสำคัญมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่านอกจากจะมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดแล้ว ก็ยังมีสัมภเวสีหรือผีเร่ร่อนที่ยังวนเวียนอยู่ในวัดอีกด้วยครับ ดังนั้นเวลาที่จะเรียกใครกลับบ้านควรระบุชื่อให้ชัดเจน ห้ามพูดลอยๆเด็ดขาดกลับบ้านได้แล้ว หรือขึ้นรถเร็ว มิฉะนั้นอาจจะมีสัมภเวสีเร่ร่อนที่ไม่รับเชิญกลับมาด้วยก็ได้ครับ 2. เวลาจุดเทียนไหว้พระให้จุดจากที่ทางวัดเตรียมไว้เท่านั้น ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดในเรื่องการจุดธูปเทียนไหว้พระนั้นเป็นความเชื่อที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยครับ ซึ่งเวลาที่เราจุดธูปเทียนไหว้พระนั้นให้จุดจากตะเกียงน้ำมันหรือเทียนเล่มใหญ่ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ห้ามไปจุดเทียนต่อจากคนอื่นที่ปักไว้โดยเด็ดขาด เพราะการจุดเทียนต่อจากคนอื่นนั้นก็เปรียบเสมือนกับว่าเรารับเคราะห์ต่อจากเขาคนนั้น อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายที่อาจทำให้แขนเสื้อหรือชายเสื้อไปโดนไฟ จากธูปเทียนจนทำให้ไม่เสียหาย หรือร่างกายบาดเจ็บได้ แถมยังไม่ยืนบังคนอื่นที่กำลังไหว้พระทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยครับ 3 เวลาทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ห้ามยืนบังหน้าต่าง หรือนั่งขวางประตู ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ว่ากันว่าห้ามยืนบังหน้าต่าง หรือนั่งขวางประตู เวลาทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์นั้น คนโบราณเชื่อกันว่าประตูและหน้าต่างเป็นช่องทางออกของสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดี หากเราไปนั่งขวางประตู หรือยืนบังหน้าต่าง ก็จะทำให้เราได้รับสิ่งอัปมงคล หรือสิ่งไม่ดีเข้าสู่ตัวได้ อีกทั้งยังเป็นการบังช่องทางระบายอากาศของวิหาร หรือศาลา และที่สำคัญเลยทีเดียว ไม่ควรพาเด็กเล็กๆไปเข้าร่วมพิธีสวดสะเดาะเคราะห์เด็ดขาด เนื่องจากว่าจิตของเด็กเล็กยังอ่อนแอต่อสิ่งอัปมงคลนั่นเองครับ 4 เวลาเข้าวัดไม่ควรฉีดน้ำหอมแม้ว่าความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดเรื่องการไม่ฉีดน้ำหอมในยุคนี้จะค่อยๆจางหายไป แต่ทราบหรือไม่ว่าเมื่อก่อนนั้นแทบไม่ค่อยมีใครฉีดน้ำหอมเวลาไปวัดเลยครับ เนื่องจากว่ากลิ่นหอมจากน้ำหอมบางชนิดให้ความรู้สึกยั่วยวนต่อเพศตรงข้ามทำให้อาจไปรบกวนพระสงฆ์องค์เจ้าและกระตุ้นกิเลสตัณหาในเรื่องกามคุณ หรือเรียกอีกอย่างว่ากำหนัดทำให้เป็นบาปโดยไม่รู้ตัวถึงแม้ว่าการฉีดน้ำหอมเวลาทำบุญจะเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ แต่ก็อย่าลืมพิจารณาถึงการสำรวมให้อยู่ในกรอบ เอาเป็นว่าฉีดน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆเพื่อดับกลิ่นตัว แต่อย่าฉุนหรือกลิ่นแรงเกินไปก็พอครับ 5 ไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้แล้วกลับมากินต่อ และไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดในเรื่องการกินอาหารนั้น คนโบราณเชื่อว่าไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณนอกพื้นที่ชายคาของวัดเพราะสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนจะมากินอาหารเหล่านั้น และถ้าเรานำอาหารเหล่านั้นมากินต่อก็เท่ากับว่าเราไปแย่งอาหารของเขามาอาจทำให้สัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนเล่นงานเราได้โดยไม่รู้ตัว นอกจากนั้นเราไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ เนื่องจากว่าอาจมีสัมภเวสี หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ยังกินอาหารและหวงอาหารที่เขายังกินอยู่ ดังนั้นหากต้องการกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ให้รอจนกว่าพระจะเอ่ยปากอนุญาตเสียก่อนครับคำถามยอดฮิตอาหารเหลือจากการถวายสังฆทานเอาใส่ถุงกลับบ้านได้ไหมในกรณีนี้พระอาจารย์เล็กสุธรรมปัญโย ได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติธรรมไว้ว่าอาหารที่เหลือจากพระญาติโยมกินต่อได้แต่อย่าเอากลับบ้านเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารเจอไปแค่91กลับเท่านั้นเพราะเอาของที่พระฉันเหลือแล้วกลับบ้านในพระบาลีเรียกว่าวิทาสาโทคืออาหารที่เหลือจากพระญาติโยมกินต่อได้แต่อย่าเอากลับบ้านเพราะว่าเอากลับบ้านคนที่เห็นแล้วไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะไปตำหนิว่าไปเอาของสงฆ์กลับบ้านโดยเฉพาะไปเอาของที่กูใส่บาตรกลับบ้านทำให้เขาเสื่อมศรัทธาและต่อไปเขาจะไม่บำรุงพระพุทธศาสนาอีกเท่ากับว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรงโทษก็เลยหนักเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารเจอไปแค่91กับเท่านั้นเพราะว่าเอาของที่พระฉันเหลือแล้วกลับบ้านนั่นเองของสงฆ์ที่เหลือจากพระสงฆ์ฉันแล้วจะกินจะใช้ก็ตามให้อยู่ที่วัดแล้วจบเพียงแค่นั้นอย่าเอากลับบ้านอันตรายมากกัลยาณมิตรทุกท่านครับเมื่อเราทราบเกี่ยวกับความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดว่ามีข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติอะไรกันบ้างแล้วก็อย่าลืมทำตามความเชื่อเหล่านั้นเพื่อที่ว่าเวลาไปทำบุญไหว้พระจะได้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเราและครอบครัวนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ